สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ อีกแล้วค่ะ
อีกแล้วเนาะเด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ
<laughs> อืม
เจอกันในคาบนี้ก็เป็นกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ
เกมการศึกษา
เกมการศึกษา วันนี้นะคุณครูก็มีเกมใหม่มาพาเด็กๆเล่นนะคะ
ค่ะ
เกมนี้ชื่อว่าเกม
ตารางสัมพันธ์ค่ะ
ตารางสัมพันธ์นะคะ มีวิธีการเล่นอย่างไรนะ จะมีภาพใหญ่นะคะ
อ่า
ภาพใหญ่นี่
อืม
คุณครูก็จะให้เด็กๆสังเกตสิว่าสังเกตรายละเอียดของภาพนี่ว่า ภาพนั้นมันเริ่มจากภาพอะไรนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวเนาะค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็จะเริ่มจาก
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
อ่า หมวก
หมวกนะคะ
ค่ะผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
ถุงเท้า
ถุงเท้า
แล้วก็ถุงมือค่ะ
และก็ถุงมือนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพใหญ่นะคะ เป็นภาพหลักที่เราจะต้องดูทีนี้เราจะมีภาพย่อยนะคะมีภาพย่อยนะคะ
อ่ะโอเคค่ะ อ่า ภาพย่อย
เด็กๆ แล้วก็จะมีเบี้ย
อืม
มีเบี้ย
อ่าเบี้ยก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะครูอิ๋วอืม
ใช่ค่ะ เราก็จะสังเกตภาพใหญ่เนาะว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มันเริ่มจากอะไรก่อนนะคะ ในการเล่น เช่น อันนี้เขาเริ่มมา
ค่ะ
เขามาเริ่มที่
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
ถุงเท้า
ถุงเท้าถ
ถุงมือ
ุงมือ
แล้วก็ว่างเปล่าใช่ไหมคะอืม
แล้วก็ว่างเปล่าแล้วก็มา
กางเกงขายาว
กางเกงเด็กๆคิดว่าในช่องที่ว่างเปล่านี้ เราจะใส่ภาพอะไร ซึ่งมันต่อกับถุงมือ มันน่าจะเป็นอะไรคะคุณครูทิพย์
อ๋อ ก็คือให้เด็กๆยึดตัว
อ่า ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เป็นหลัก
ภาพหลักนะคะ
โอเค ค่ะอืมสิ้นสุดที่ถุงมือ
มันสิ้นสุดที่ ถุงมือใช่ไหมคะ
ค่ะฉะนั้นตัวต่อไปก็ต้องเป็น
อ๋อ
ถัดมาเป็นเสื้อกันหนาวถูกต้องไหมคะ
มาเริ่มใหม่ก็จะเป็นเสื้อกันหนาว
อ๋อ อ๋อ ก็คือเราจะเริ่มใหม่ที่เสื้อกันหนาว
ใช่แล้วค่ะเอามาดูนะคะ
อืมอ่ะโอเคค่ะ
เด็กๆมาดูนะคะ
ค่ะ
นี่อ่าคุณครูทิพย์วางวาง
วางเลยใช่ไหมคะ อ่าครูทิพย์ก็จะหา
ค่ะคุณครู
หาเนาะว่าเอ๊ะ
คุณครูทิพย์ก็จะหา
เสื้อกันหนาวอยู่ตรงไหน เมื่อเจอแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็วาง อ่า เสร็จแล้วค่ะ
นี่
ต่อไปค่ะครูอิ๋วทำไงต่อ
เสร็จแล้วค่ะแผ่นต่อไปนะคะแผ่นต่อไปเขาก็มาเริ่มที่เสื้อแขนยาว
ค่ะ อ่า เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
หมวกผ้าพันคอ
หมวก ผ้าพันคอ
เอ๊ะตัวต่อไป
เราก็ต้องมาดูภาพใหญ่ว่า
ภาพใหญ่
อะไรต่อผ้าพันคอนะคะ
อืม
ที่มันเป็นตารางว่างเปล่านี้เราจะต้องใส่อะไรต่อผ้าพันคอลงไปนะคะ
อ่ะ โอเค ก็น่าจะเป็น
อะไรเอ่ยคุณครูทิพย์คุณครูทิพย์คิดว่าอะไรคะ
ถุงเท้าหรือเปล่าคะเด
นั่น็ก็คือ
กๆ อ้าวถุงเท้า
ถุงเท้านั่นเองนะคะนี
ค่ะ วางลงใช่ไห่มคะต่อลงเลย
ค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปแผ่นต่อไปนะคะ
ค่ะ
แผ่นต่อไป
ค่ะ
เขาเริ่มที่ผ้าพันคอค่ะเด็กๆอ้าวเราก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะอะไรต่อผ้าพันคอเราก็ต้องดูภาพใหญ่อีกนะคะ
อ้าวเริ่มที่ผ้าพันคอ อ่ะ ผ้าพันคอ ภาพใหญ่ก็จะเป็นผ้าพันคอ
เนาะ ผ้าพันคอแล้วก็ต้องเป็นอะไรต่อคะ
ถัดมา ถัดมาก็จะเป็น
ถุง
ถุงอะไรคะ
เท้านะคะถุงเท้านี่ก็ต้องใส่ถุงเท้า
ถุงเท้าค่ะ
พอเป็นถุงเท้าแล้วก็ถุงมือ
ถุงมือ
ก็มาเริ่มลำดับแรกเสื้อกันหนาวกางเกงขายาวแบบนี้นะคะ
ค่ะ เสื้อกันหนาว ค่ะ โอเค่ค่ะ
นี ได้แล้วนะสามแผ่นนะคะเด็กๆต่อไป
เสร็จแล้วสามแผ่น
อะไรเอ่ย
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
ก็จะมาเป็นหมวก
หม วก
เอ๊ะ เป็นช่องว่าง
เด็กๆอ๋อเนี่ยเป็นช่องว่างตรงนี้เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรเอ่ยแอนแอนแอน
ตรงนี้ เป็นผ้าพันคอค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมเอ่ยนี่ค่ะเป็นผ้าพันคอแล้วก็ตามด้วยถุงเท้า
โอเค ถุงเท้าแล้วก็ถุงมือค่ะ
ถุงมื อนะคะ นี่เป็นวิธีการเล่นเกมตารางสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ได้ไปแล้วสี่แล้วค่ะ
นี่ได้ไปแล้วสี่
ขอขยับมานิดนึง
โอเคค่ะ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะมาเริ่มที่ถุงเท้าถุงมือ
ถุงเท้า ถุงมือ
เสื้อกันหนาวกางเกงขายาว
เสื้อกันหนาว ค่ะ ถัดมาจะเป็นอะไรคะเด็กๆ
อะไรคะเด็กๆอะไรต่อกางเกงขายาวทายซิทายซิ
ต่อกางเกงขายาว
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ดูจากดูจากแผ่นใหญ่ของเรา
นี่ แอนแอนแอ
อ่าชึบ
น นี่คือ
ปิ้ง
หมวกนั่นเองนะคะหมวกนั่นเองนะ
หมวก ค่ะ โอเคค่ะ
อ่าต่อไป
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด
ค่ะ
เขามาเริ่มที่หมวกค่ะ
หมวก อ่าเริ่มที่หมวก
หมวกแล้วอะไรคะผ้าพันคอ
หมวก ผ้าพันคอ
ถุงเท้าเอ๊ะมันหายไป
ถุงเท้า ถัดมาก็จะเป็น
เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย
ถุง
นี่ถุงเท้าแล้วก็
ถุงถุงถุง
ถุ
ถุงมือค่ะ
ง มือนะคะถุงมือนี่ใช่แล้วค่ะ
ถุงมื อ
ถุงมือแล้วก็มาเริ่มที่เสื้อแขนยาวนะคะอ่ะอีกแผ่นหนึ่งแผ่นสุดท้ายนะคะเด็กๆอ้าวเขามาเริ่ม
ค่ะ อืม ถุงมือถุงมือค่ะ
ถุงมือ
แล้วก็มาเสื้อ
ถุงมือนะคะแล้วก็มาเริ่มใหม่เสื้อแขนยาวเด็กๆคิดว่าอะไรต่อเสื้อแขนยาวคะนี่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 มาเทียบดูซิแอนแอนแอนนั่นก็คือ
กางเกงขา
กางเกงขายาวเยี่ยมมากเลยนะคะกางเกงขายาวแล้วก็หมวกแล้วก็
ยา วค่ะ ค่ะ ผ้าพันคอ
ผ้าพันคออันนี้ก็เป็น
ค่ะ
วิธีการเล่นเกมตารางสัมพันธ์นะคะเราต้องดูภาพหลักภาพใหญ่นะคะแล้วเราก็มาสังเกตเนาะว่าในแต่ละภาพนั้นอะไรมันหายไปจุดไหนตำแหน่งไหนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ภาพหายไปนะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็สามารถนำสิ่งของอยู่ที่บ้านเอามาเรียงลำดับได้นะคะ
ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็น
เสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า
อืมลองหาสิ่งของมาเล่น
ดินสอสมุดปากกา อย่างนี้สีก็ได้เหมือนกัน้ค่ะ
ค่ะ ได นะคะลองเอามาเปรียบเทียบเนาะแล้วก็ลองมาเล่นแบบนี้ดูนะคะอันนี้ก็เป็นเกมการศึกษาที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามคุณครูด้วยนะคะในช่วงเวลาว่างๆวันนี้คุณครูอิ๋วกับคุณครูทิพย์ก็
ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ